สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันครับ คลิปตัวนี้นะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นกันบ่อยๆนะครับ ศูนย์สี่สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ของรุ่น ห้าสามสามห้า นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเราต้องมีมิเตอร์นะครับมาวัดไฟนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เกิดจากมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ เกิดจากมอเตอร์นี้ไม่ทำงาน ไม่ทำงานเกิด ก็ดูว่าวัดไฟตัวนี้นะครับ มันต้องมีไฟยี่สิบสี่เข้าตัวมอเตอร์นะครับ นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ หรือว่าตัวนี้มันขับตัวไหน ให้ดูนะครับ มันขับลูกดำชุดดำด้วยนะครับ ขับชุดดำด้วยลองดูดำก่อนว่าดำหนืดไหม แล้วก็ช่วงร้อนนะครับ มันหนืดไหมนะครับ นะครับ ดูตรงนี้เสร็จแล้วไม่หนืดนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมอเตอร์ดูก่อนครับ นะครับ ถ้าเปลี่ยนมอเตอร์ไม่หายนะครับ ให้มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับ ก็แจ็คตัวนี้นะครับ วัดไฟนะครับ วิธีวัดไฟก็คือวัดจากตรงนี้นะครับ สองเส้นนะครับ วัดไฟยี่สิบสี่ด้านในนะครับ นะครับ โค้ดนี้เลยนะครับ ศูนย์สี่สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ หายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ และแจ็คนะครับ มันก็มาเลื่อนเข้าตัวนี้นะครับ สองแจ็คนี้นะครับ นะครับ สังเกตสองตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกต้องวัดไฟก่อน ถ้าวัดไฟไฟมาแสดงว่ามอเตอร์เสียนะครับ ให้เปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ